ครับวันนี้เรามาเรียนรู้พระ กุเมืองกำแพงเพชรพิมพ์ซุ้มกอใหญ่มีลายกนกกันนะครับวันนี้จะตั้งหน้าพระไว้สององค์ด้วยกันนะครับเป็นแม่พิมพ์เดียวกันแต่ เนื้อหาธรรมชาติความเก่า หรือสีของพระจะแตกต่างกันนะครับ ทีนี้เราดูพระ พิมพ์นี้อันนี้จะเรียกว่าพิมพ์ใหญ่มีลายกนกที่มีคราบ แล้วก็เนื้อดินที่มี เวลาการสร้างแตกต่างกัน องค์นี้จะเป็น พิมพ์ที่มีตำหนิอยู่ตรง ใต้รักแร้ด้านขวาคือจะมีเนื้อเกินอยู่ตรงบริเวณใต้รักแร้ลองสังเกตดูใต้รักแร้ด้านขวาเห็นไหมจะมีขีด หรือเนื้อเกินอยู่จุดหนึ่ง นะครับ องค์นี้ก็จะมี นะครับ ส่วนบริเวณลายกนก ด้านข้างนะครับจะมีเม็ดกลมๆ อยู่หนึ่งเม็ด นะครับ ซึ่งเป็นจุดตำหนิของแม่พิมพ์นี้โดยเฉพาะองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อที่มี คราบเปลือกผิว จับอยู่ ตามซอกต่างๆนะครับให้ดูที่บริเวณด้านหน้าของพระแล้วก็บริเวณขอบของเส้นซุ้ม จะเห็นผิวที่เขาเปิดออกนะครับ เราเห็นผิวของเนื้อพระที่เขาเปิดออกกับตรงบริเวณขอบด้านข้างหรือขอบด้านใน เราจะเห็นคราบที่เป็นคราบดินนะครับที่เรียกว่าคราบดินยุ่ย จับอยู่ บริเวณผิวด้านในทั้งหมดซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเรา ใช้ผ้า สักหลาดขัดเขาออกนะครับตรงบริเวณหน้าอกก็จะชัดเจนเห็นไหมเราจะเห็นคราบเนื้อผิวที่เขาเปิด นะครับตามซอกแขนก็จะ เห็นคราบชัดเจนมากพระพวกนี้ผ่านกาลเวลามาตั้ง หกเจ็ดร้อย ปีนะครับ เราจะเห็น ทางกายภาพของเขา ที่ชัดนะครับแล้วก็สามารถระบุได้ว่าเป็นของเก่าเราจะเห็นพวกแร่ หรือเม็ดขาวใสต่างๆอยู่ตรงบริเวณ ด้าน ด้านข้างพระเศียรของท่านตรงบริเวณด้านด้านซ้ายขององค์พระเหนือหูขึ้นไปเราจะเห็นเม็ด เม็ดเหลี่ยมๆนะครับใสๆอยู่ตรงบริเวณ ข้างพระเศียรของท่านนะครับอยู่หนึ่งเม็ดนะครับ เดี๋ยวลองขยายภาพปรับภาพให้ ใกล้ขึ้นนะครับ เห็นไหมเราจะเห็นเม็ดแร่ใสๆอยู่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเม็ดที่ เราขยายให้ดู นะครับจุดนี้ก็ถือว่า ทำให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่าเม็ดมวลสารเนี่ยมันจะไปปรากฏ ไปตรงกับพระสมเด็จวัดระฆังเดี๋ยวมีด้านหลังให้ดูอีกด้านหลังก็จะชัดขึ้น ทีนี้เราดูทางกายภาพของพระนะครับเราไล่ ดูความเก่าของเขานะครับไล่ดูเนื้อหาผิวพระของเนื้อดินนะครับจะต้องมีลักษณะแห้งนะครับพระแท้ต้องแห้ง ผิวที่มันก็จะมีลักษณะ เอ่อเปียกนะครับดูมันใสๆแต่มีความแห้ง เอ่อ ปรากฏให้เราเห็นชัดเจนจะไม่มีน้ำมันหรือว่าคราบอะไรเนี่ยมาทา ยิ่งเป็นเนื้อหาแบบนี้นะครับก็จะ ทำให้เราเข้าใจว่าพระเนี่ยสร้างคนละวาระ นะครับอันนี้เป็นแม่พิมพ์เดียวกันนะครับแต่พระเนี่ยขึ้น จากกุนะครับในตำแหน่งที่แตกต่างกันอันนี้เราจะเห็นคราบที่เป็นน้ำท่วม ตรงบริเวณผนังด้าน ในของพระเห็นไหมเห็นคราบตรงช่วงแขนเนี่ยเป็นคราบรอยของน้ำที่เขา ท่วมแล้วก็มีตะกอนเนี่ยไหล มาทับถมอยู่บริเวณนี้นะครับลายกนกด้านนี้ก็จะเห็นเม็ดกลมๆเป็นลูกบอลอยู่ตรงใต้รอเรือนะครับที่เป็นลายกนกคล้ายรอเรือนะครับตรงเหนือหัวไหล่จะเห็นเม็ดกลมๆอยู่ชัดเจนมาก ทีนี้เราดูพระดูทางกายภาพเห็นแร่ว่านดอกมะขามเห็นรายละเอียดของพระได้อย่าง เอ่อ <coughs> เห็นความเก่าของเขาได้ชัดเจนนะครับมีเปลือกผิวนะครับดูเรียนรู้ประมาณเท่านี้เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลัง นะครับของพระ แต่ละองค์นะครับพยายามเรียนรู้แล้วก็เปรียบเทียบ ทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้าใจนะครับ พระแท้ศึกษาเรียนรู้ได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับคนจริงรู้จริงก็ศึกษาได้ไม่ยากเช่นกันนะครับพระปลอมเขามีพิรุธมีตำหนิธรรมชาติที่ไม่ตรงกับธรรมชาติเพราะนั้น เราก็ต้องรู้พิรุธของพระปลอมด้วยนะครับของปลอมดูง่าย นะครับมันจะแกล้งทำให้ผิวดูเก่าเอาอะไรมาทงมาทาไว้ให้ดูเหมือนเป็นพระเก่านะครับถ้าคนเห็นพระแท้นะครับ แบบนี้บ่อยๆเนี่ยเราจะแยกแยะพระปลอมได้ ง่ายมากนะครับเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับเห็นของจริงบ่อยๆเห็นธรรมชาติความเก่า จากผิวของแท้บ่อยๆนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ย มีการเปรียบเทียบนะครับ รู้หลักแล้วก็เข้าใจวิธีการวิเคราะห์ด้วย ทีนี้เรามาดูด้านหลัง นะครับ อีกองค์หนึ่ง อ่าองค์นี้ก็จะมีผิวที่มีลักษณะ แตกต่างกันไป เนื้อหามีแร่ องค์นี้ก็จะมีแร่ปรากฏอยู่ ให้เราเห็นเป็นเม็ดออกเหลืองๆ เห็นนะ ตรงเนี้ย ตรงกลาง ภาพพอดีเลยเห็นไหม อันนี้ก็จะมีเม็ดแร่ปรากฏอยู่ ก็ขยายผิวให้ดูแล้วก็จะเห็น รายละเอียดของพระนะครับ มีรอยขูดรอยขีดรอยขูดอะไรพวกนี้มันเกิดจาก การขนย้ายหรือก็การเคลื่อนเคลื่อนย้ายของพระนะครับ ไปจากตรงจุดนี้ไปจุดนี้นะครับ บางคนก็มาขัด พอผ่านมือผมเนี่ยก็จะใช้ผ้าเนี่ยขัด นะครับ บางเบา นะครับ เปิดเผยให้เห็นเนื้อ เห็นไหมเนื้อเขาจะมีลักษณะเป็นเหลี่ยมเป็นมุมนะครับ เป็นทั้งมีการยุบมีการงอก มีรายละเอียดให้เราเห็นชัดเจนมาก เห็นไหมครับ พระแบบนี้ค่อนข้างจะศึกษาแล้วก็หาเรียนรู้ได้ยาก นะครับ อันนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายเป็นพวกแร่เหล็ก เห็นไหม รายละเอียดต่างๆ พวกนี้หาศึกษาเรียนรู้ได้ไม่ยากนะครับ ก็พยายามจำธรรมชาติความเก่าของพระแท้ไว้นะครับ เดี๋ยวมาดู อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะมีลักษณะผิวที่ แตกต่างกันนะครับ แต่รายละเอียดของเขาก็ไม่ได้ <coughs> ห่างกันมากนะครับ มันก็จะมีแค่สีที่ต่างที่แตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับ รายละเอียดตรงจุดอื่นเนี่ยเราก็ต้องใช้ข้อมูล สังเกตดีๆนะครับ วิเคราะห์ให้เข้าใจ นะครับ อันนี้ก็เป็น วิธีการเรียนรู้แบบง่ายๆนะครับ โดยใช้กล้องจุลทรรศน์พวกนี้มาตรวจผ่าน นะครับ พวกแร่ว่านดอกมะขามอะไรพวกนี้นะครับ พยายามวิเคราะห์ จาก สิ่งที่เรามองเห็นและมองว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นธรรมชาติสร้างหรือว่าเป็นฝีมือมนุษย์ตกแต่ง หลอกเรานะครับ พวกนี้ต้องแยกให้ออก เราจะเห็นสิ่งที่เขาสะท้อนแสงเข้าตาเรา พวกนี้ พวกนี้เป็นพวกแร่ว่านต่างๆทั้งนั้น นะครับ พยายามเรียนรู้แล้วก็วิเคราะห์ เยอะๆนะครับ ความรู้เกิดจากการเรียนเอ่อจากการวิเคราะห์เปรียบเทียบแล้วก็ หาข้อสรุปนะครับ เราก็จะชัดเจนกับสิ่งที่เราศึกษานะครับ เพราะว่าสิ่งพวกนี้เราไม่สามารถที่จะไปถามคนที่เขาสร้างได้ เพราะว่ามันผ่านกาลเวลามานานแล้ว นะครับ เราต้องเรียนรู้ด้วยตาเราเองนะครับเราพิสูจน์ทดสอบด้วยตาเราเองแล้วก็อ่านประวัติศาสตร์ตรงนี้ เพื่อให้เข้าใจ ในมุมของ การศึกษา ที่ผิวของพระนะครับธรรมชาติความเก่ามวลสารนะครับ มีแร่ว่านดอกมะขามอะไรพวกนี้นะครับพยายามศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจ นะครับวันนี้ก็พยายามจะสอนแล้วก็สอดแทรกความรู้ให้กับทุกท่าน ใน คลิปนี้แบบ ในมุมที่เป็นการดูแบบ ธรรมชาติจริงๆนะครับก็ใช้ธรรมชาติเนี่ยสอนนะครับวิธีการสังเกตดูเนี่ยพยายามดูธรรมชาติของเขาให้เข้าใจนะครับ วันนี้ก็ฝากความรู้ตรงนี้ไว้กับทุกท่านนะครับก็หวังว่าความรู้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับก็ไว้ติดตามในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับว่าจะนำเสนอ แบบไหนอีกนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ